EnglishWithChanthy today นะคะ ในภาษาอังกฤษถ้าเราจะบอกว่าฉันเหนื่อยมากคำว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยไม่มีแรง เหนื่อยหมดพลัง เหนื่อยร่างกายเละเทะทรุดโทรมเหนื่อยแบบไม่ไหวจังหวะชีวิตแบบสู้ไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ประโยคเหล่านี้ได้เลยนะ ก่อนที่จะไปฟังกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า I am dead. I am dead ก็คือเหมือนว่าเหนื่อยแบบจะตายแล้วอะไรแบบนี้เหนื่อยมากนะคะ หรือ I am exhausted. I am exhausted ก็คือเหนื่อยมาก ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ หรือ I am knackered. I am knackered ก็ใช้ได้ค่ะ หรือ I am spent. I am spent ก็ได้ค่ะ หรือ I am poop. I am poop ก็ได้นะคะ ก็ใช้ได้ หรือ I am beat. I am beat ก็ใช้ได้นะคะ หรือ I am worn out. I am worn out ก็ใช้ได้นะคะ หรือ I am very tired. I am very tired. I am really tired. I am really tired ก็ได้นะคะ ก็คือเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบไม่ไหวแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็พูดได้แค่นี้นะ